MG ZS EV ใหม่ มาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีล่าสุด V ทู L หรือ Vehicle-To-Load เป็นระบบที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม ไมโครเวฟ หรือกาน้ำร้อนได้ด้วยกำลังสูงถึง สองพันสองร้อย วัตต์ โดยมีกำลังมากพอที่จะชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดใหญ่ อย่างรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้ด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว โดยเฉพาะสายแคมปิ้ง สามารถปรับตั้งค่าการใช้งานได้ที่หน้าจอของตัวรถ จากนั้นต่อสายเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าภาคสนาม โดยหลังจากใช้งาน ตัวรถจะยังคงมีกำลังไฟคงเหลือเพียงพอ เพื่อใช้ในการขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าต่อไป ช่วยให้ทุกการเดินทางท่องเที่ยวสะดวกมากยิ่งขึ้น และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย